ต่อไปก็จะพูดถึงเส้นบอกขนาดนะครับ และระยะต่างๆที่ใช้ภายในแบบเกี่ยวกับเส้นบอกขนาด สิ่งแรกนะครับที่เราควรรู้ก็คือเส้นบอกขนาดเนี่ยครับ เส้นบอกขนาด เส้นบอกขนาด ควรอยู่ห่างจากแบบเนี่ยครับอย่างน้อยนะครับสามเซนติเมตร สามเซนติเมตรครับ ในสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ อย่างน้อยควรอยู่ห่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ อตอนที่เราเขียนแบบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันดูแคบหรือชิดจนเกินไปเราก็สามารถขยายออกไปได้ แต่ไม่ควรมากจนเกินไปนะครับ มาตรฐานควรจะอยู่ที่ประมาณที่สามเซนติเมตรในหนึ่งต่อร้อยนะครับ ต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าเส้นบอกขนาดเนี่ยควรห่างจากแบบเนี่ยประมาณสามเซน ในเส้นต่อไปเมื่อถัดไปจากเส้นแรกนะครับ นี่คือเส้นแรก เส้นต่อไปก็คือเส้นนี้ ควรห่างจากเส้นแรกเนี่ยอีกหนึ่งเซนนะครับ แล้วสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แนวเสานะครับ ก็ควรห่างจากที่สองออกไปอีกหนึ่งเซนนะครับ เพื่ออะไร หนึ่งก็เพื่อความสวยงามและการเขียนตัวหนังสือเนี่ย ตัวอักษรเนี่ยสามารถเขียนได้ง่ายและมันไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงระยะของเส้นต่างๆที่ใช้ในการบอกขนาดนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็ได้เขียนตัวเลขไว้ให้แล้วว่าในแต่ละเส้นเนี่ยควรมีระยะเท่าไหร่ ในตัวเลขที่ผมให้ไปเนี่ยจะเป็นมิลนะครับ มาดูนะครับจากจากสัญลักษณ์วงกลม สัญลักษณ์แนวเสาเนี่ยก็จะขยับก็ขีดออกมาสามมิล เว้นสี่มิล แล้วก็จากเส้นมิติขึ้นมาอีกสามมิล รวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะได้หนึ่งเซน เห็นไหมครับ มันจะลงตัวพอดีที่หนึ่งเซนหรือว่าสิบมิลนะครับ ต่อไปเส้นฉาย เส้นฉายเนี่ยก็จะขีดออกไปอยู่ที่สิบมิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็เว้นระยะตามแบบที่ให้ไปก็คือเว้นสองขีดสองเว้นสองขีดสิบไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเส้นแนวเสา ในเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะตามที่ผมเขียนให้ดูในแบบนะครับ ต่อไปสิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ เมื่อเราเขียนเส้นบอกระยะแล้วเนี่ย เส้นมิตินะครับ เส้นมิติ ควรจะเขียนให้เลยเส้นฉายออกไป สาม มิลนะครับ ทั้งด้านข้างและด้านบนสังเกตนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็เลยออกมา สาม มิลนะครับ ด้านบนก็ขึ้นไปอีก สาม มิล ตรงนี้จำง่ายๆนะครับ สาม มิลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากเลยนะครับ ที่ขีดทึบนะครับ เส้นนี้ก็คือเส้นกำกับปลายมิติ เราก็เขียนให้น้ำหนักค่อนข้างจะหนักหน่อย ผมจะพูดในบทต่อๆไปครับ เรื่องน้ำหนักเส้นให้ละเอียดมากกว่านี้ ในที่นี้ผมขอพูด เป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อทำความเข้าใจในภาพรวมนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ทิศ ซึ่งในการเขียนแบบจะต้องรู้ทิศทางนะครับว่า แปลนของเราแบบของเราเนี่ยผังบ้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน ภายใน บริเวณที่ตั้งโครงการหรือที่เราก่อสร้างนะครับ ต่อไปก็เป็น คำอธิบายใต้ภาพก็จะบอกว่าภาพเนี่ยมันคืออะไรนะครับอันนี้ก็คือแผนผังพื้นก็จะมีขนาดมาตรฐานที่ผมได้เขียนตัวเลขให้ไว้ก็คือตัวหนังสือเนี่ย ถ้าเป็นการบอกคำอธิบายใต้ภาพก็จะตัวใหญ่นะครับ ห้า มิล ระยะเว้นออกมา สอง มิลขีดเส้นใต้นะครับ เว้นอีกสอง เขียนเส้นล่าง สาม มิล เพื่อเขียนขนาดตัวหนังสือนะครับ ในที่นี้ก็สามารถมาเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าตัวเลขต่างๆที่ผมบอกไปเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง แล้วก็ ระยะเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปเป็นสัญลักษณ์บอกชื่อรูปด้านอ่าในที่นี้ผมจะแนะนำวิธีการอ่านแบบให้นิดนึงนะครับ ก็คือ หนึ่ง เนี่ยตรงนี้ถ้าเราดูให้ดีนะครับ มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมลูกศรชี้ขึ้นบน แล้วมีเลขหนึ่งแล้วก็ศูนย์สอง เลขหนึ่งหมายความว่ารูปด้านนี้เนี่ยที่มองไปทางด้านนี้เป็นด้านหนึ่งรูปด้านหนึ่ง ศูนย์สองเนี่ย เป็นการบอกว่ารูปด้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใน แผ่นไหน ใน ในเล่มหรือในแบบของเรา สมมุติว่า รูปด้านหนึ่งอยู่ในแผ่นที่ศูนย์สอง รูปด้านสอง อยู่ในแผ่นที่ศูนย์สาม รูปด้านสามอยู่ในแผ่นที่ศูนย์สี่ รูปด้านสี่อยู่ในแผ่นที่ศูนย์ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ในหน้าที่นี้ก็คือรูปด้านหนึ่งมองไปจากทางด้านนี้ รูปด้านสองมองมาจากทางด้านนี้ รูปด้านสามมองมาจากทางด้านหลัง รูปด้านสี่มองจากทางด้านซ้าย โอเคนะครับ อันนี้คร่าวๆ ตามนี้นะครับ ต่อไปมาดูทางด้านขวาครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น สิ่งที่เราเห็นได้บ่อยเลยครับเวลาแปลนนะครับ ก็คือมีเสา ผนัง ผนังก็จะประกอบด้วย ผนังฉาบด้านนอก ด้านนอก ด้านใน แล้วก็ลาย ผนังนะครับ แล้วก็จะมีวงกบบานประตู สัญลักษณ์สวิงของประตู แล้วก็จะมี N มีลายผนังก่ออิฐ ต่อไปก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างนะครับ ก็จะมีเส้นบางใบ รายละเอียดจำพวกนี้เนี่ยผมจะอธิบายในบทต่อๆไปนะครับ อ่า คือในบทนี้เราจะพูดถึงความสำคัญของสัญลักษณ์และทำความเข้าใจเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบขยายเขียนในสเกลหนึ่งต่อยี่สิบห้า หนึ่งต่อยี่สิบห้า ก็จะขยายใหญ่กว่าหนึ่งต่อห้าสิบ ขึ้นมาอีกหนึ่งเท่านะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปนะครับด้านบนจะเป็นแบบขยายเสา N และวงกบนะครับ ดูจากแบบแล้วเนี่ยก็คือเราจะขยายจาก จากตัวนี้นะครับ ขยายจากตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นนะครับ ผนังก่ออิฐของเราเนี่ยความกว้างโดยปกติจะอยู่ที่สิบเซน อิฐที่เราใช้ก่อเนี่ยกว้างเจ็ดเซนนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ก่ออิฐนะครับ กว้างเจ็ดเซน ฉาบข้างละเซนครึ่งนะครับ ก็รวมกันเป็นทั้งหมดสิบเซน ถัดมาก็จะเป็น N N เนี่ยก็ขนาดสิบเซน คูณเจ็ดเซนนะครับ ซึ่งจะขนาดเท่ากับอิฐนะครับ แล้วเมื่อหน้างานจริงเนี่ย เวลาเขาฉาบเนี่ยก็จะได้ฉาบมาเสมอวงกบพอดีนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ควรทำความเข้าใจให้แม่นนะครับ ควรทำความเข้าใจนะครับในเรื่องนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวงกบแล้วก็ประตูนะครับ วงกบแล้วก็ประตูนะครับ N มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ N ก็มีหน้าที่นะครับทำให้ผนังและวงกบเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงอ่าสุดท้ายนะครับ เรามาพูดถึงน้ำหนักเส้นนะครับ น้ำหนักเส้นสำคัญมากนะครับ น้ำหนักเส้นก็คือ ผมจะพูดเพียงแค่สามน้ำหนักนะครับ ก็คือเส้นหนามากใช้กับเสานะครับ หนามากใช้กับเสาหรืออะไรที่เราเน้นย้ำหรือที่เราตัดผ่านนะครับ ต่อไปเส้นผนังคู่นอกก็คือแบบเป็นเส้นทั่วไปนะครับ ก็คือจะจะเป็นเส้นหนา เป็นเส้นทั่วไปจะเป็นเส้นหนา ต่อไปก็จะเป็นเส้นลายผนังก่ออิฐเนี่ยจะเป็นเส้นบางนะครับ ทำไมเราต้องแบ่งน้ำหนักเป็นเส้นหนามาก เส้นหนาเส้นบาง เพราะเวลาเราเขียนแบบออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้อ่านแบบนะครับ อ่านแบบได้ง่ายขึ้น และมองแบบได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น นะครับ ดังตัวอย่างที่ผมเขียนให้ดูทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกในการเขียนแบบครับ ขอบคุณครับ